สวัสดีค่ะวันนี้ก็เราก็อยู่กันในช่องเตยต้าพาเที่ยวนะคะ
เตยต้าพาชิม
ตอนนี้ เตยต้าพาในอี
อยู่ชิม
พี นี้เตยต้าพาชิม แต่เราอยู่ในช่องเตยต้าพาเที่ยว วันนี้เราก็จะมากินราเมงกันนะคะคุณ
ไม่ทะเลาะกันค่ะ
บอกเลย
ราเมงแยกแตกแยกแตก
ราเมงเลขแปดใช่ไหมคะ มีใครกินพริกได้ไหมคะ
เราจะมาแนะนำเครื่องเคียงกันนะคะ อันนี้น้ำเปล่า ไม่ใช่น้ำอะไรคะมามะ น้ำอะไรคะมามะ
น้ำเขียว
อ๋อน้ำเขียว ใช่อ่ะ ส่วนอันนี้ก็น้ำตาลนะ
ตาลอัน
น้ำตาล
น้ำตาลที่ไหนเป็นสีขาวน้ำตาลที่ไหน
นี้พริก อันนี้พริกอันนี้พริกนะครับ
ฮะ
น้ำตาลที่ไหนแล้วมันเป็นสีขาวมันจะเป็นน้ำตาลได้ไง
อันนี้พริก
อ๋อ
อันนี้พริก
เล่นมุกอีกแล้วไม่เคย
อันนี้พริก
เอาพริกก็พริกก็หกหมดสิ
อุ้ยพริกสวย พริกสวยพริก
พริก
ใช่ไหมถ้าพริก
สวยมากเลย
เฮ้ยเฮ้ยมันภูเขาเลยอะภูเขาเลยอะ
พริกก็หกหมดสิ
แล้วก็อันนี้คือเครื่องปรุงเครื่องเทศที่เด็ดเด็ดที่สุดในร้านเลยหลบหลบค่ะหลบค่ะ
แล้วก็ ต่อไปนี่
นี่ อันนี้ก็จะเป็นซอสอะไรเกี๊ยวซ่าซอสอะไรใช่ไหม
ซอสอันนี้ซอสปรุงรส
อะไรเนี่ยอันนี้คือซอสน้ำมันงาพริกเผานะคะ จะมีความหอมงาแล้วก็
อันนี้พริกไทย
พริกไทยไหนมาต้าลองดมพริกไทยสิ <laughs> มาแล้วค่ะ
มาแล้วค่ะว้าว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 
นี่นะคะ
สวย
พวกเรา
แม่ขอสาหร่าย
โอ้ยอ่ะหนูอยากกินสายอะไร
ได้ค่ะมา ได้ค่ะมาละ
ใช่หนูอยากจะกินสายอะไรไง
ทำไมอ่ะไม่อยากกินสาหร่ายนี่นา
อ่ะป้อนมามา
น้องอยู่ให้ผ่านแล้ว
มามา
เอาใส่จานแม่ไปเลย ใส่น้ำมันงาด้วยนะคะ
ค่ะใส่ใส่ไม่ถูก
มาต้ามาต้ากินด้วยเหรอ
พี่จะใส่น้ำมันงาให้หนูด้วย
นี่นะคะใช้ ไว้ไปที่
ไม่ต้องใส่เยอะลูก
มันจะหอมหอม
แล้วก็ใส่น้ำตาลถ้าหนูจะใส่น้ำตาลก็ใส่น้ำตาลเอา มาต้าใส่น้ำตาลเปล่า
นี่นะคะเลขแต่ ยังไม่กิน ส่วนนี้ก็จะเป็น บางคนอาจจะไม่รู้นะคะ อันนี้น่าจะอุ้ย อันนี้น่าจะเป็นหน่อไม้นะคะเอา น้ำมันงาเนี่ยน้องๆกินได้นะคะ มันไม่ค่อยเผ็ดมากแต่ถ้าใส่น้อยมันจะหอม ถ้าใส่มากมันก็จะเผ็ด
โชว์กล้องหน่อยโชว์กล้องหน่อย
ทุกที่ทุกคนนะครับนับถึงเลขแปดเลขแปด
ต้าจะยื่นหน้าไปทางพี่เตยหน่อยได้เลยโอเค
เลขแปดนับหนึ่งถึงแปดใช่ไหมครับ นี่เลขแปดนับหนึ่งถึงแปดใช่ไหมครับ เลขแปดขึ้น
ปีกับนี้เลขแปด
skill การใช้ตะเกียบของเด็กๆนะคะ มันจะไม่ค่อยเห็นต้านนึง
กินน้ำแล้ว
ร้อนมากค่ะเดี๋ยวไปร้อนกัน
ขอเลขแปดหน่อยต้องขอเลขขอเลขแปด
เฮ้ยไม่เอาเฮ้ยไม่เอาต้า
เลขแปดหน่อย
ต้าอยากนี่ดิเดี๋ยวเราคนอื่นสิ
อืม
ต้าทำดีๆกินทำไม
ดีๆครับ มือหลบเลยครับ แม่หนู ว่า
ผมไม่ต้องเหรอ
อืมต้องกินเยอะ นี่มันคืออะไรนะแกไอ้เส้น
เอาไปก่อนไอ้ไอ้หัวหอมต้นหอม
จะมีข้าวเหนียวไว้ด้วยนะคะทุกคน
ต้นหอมนะ
จะไม่ค่อยได้ยินหน่อยนะคะซื้อไมค์มาแล้วแต่ไม่ได้เอามา
เราต้องไปเดี๋ยวเอาไม้ไปกัน
คือแม่จะตัดเสียง พูดแล้วก็พูดเถอะแล้วแม่ตัดเสียงออกใส่เสียงเพลงแทน แล้วก็จะเร่งให้แบบเร็วขึ้นเวลากินเขาจะดูเร็วขึ้น
กุ้งแล้ววันไหนที่จะไปจุดกลางเต็นท์อ่ะ
พรุ่งนี้ไง
พรุ่งนี้เหรออ๋อพรุ่งนี้แต่พอแต่ว่าจะไปไอ้นี่ก่อนใช่ไหม
กินเข้าไปค่ะกินเข้าไป มองไม่เห็นพี่เตยเดี๋ยวก่อนแม่ขยับก่อน โอเค
อยากกินน้ำแข็งอ้าว
แต่เอ้ยเราไปไหน แม่เพื่อนเพื่อนหนูเพื่อนมันเต้นอะมันไป search ชื่อช่องเราแล้วมันไปติดตามเรา
เมื่อก่อนรู้สึกน่าแบบในเรื่องรู้สึกอะไร มันก็ไม่ไปติดตาม
หนูไปบอกมันแล้วหนูไปบอกเพนคนเดียวเพนเป็นเพื่อนรักตอนเด็กๆตอนเด็ก
อ๋อบอกว่าเราเราเราไปเที่ยวกันเราไปเที่ยวกันบ่อยใช่ไหมก็ไปดูเวลาเราไปเที่ยว
ๆแล้วแล้วแล้วเพนก็ไปบอกเพื่อนสนิทมันแล้วฟีฟ่าก็เลยรู้แล้วฟีฟ่าก็รู้มันก็เลยติดตามหนู
พี่เตยพี่เตย พี่เตยเป็นเพื่อนกับกับกับพี่ปูหนูบอก
ไม่ต้องเป็นเพื่อนกันอยู่ห้องเดียวกัน
จริงๆวันจันทร์ครูน่าจะให้หยุดนะเพราะวันอังคารก็ต้องหยุดอีกอยู่ดี
ในกลุ่มวันจันทร์ก็หยุด
วันจันทร์โรงเรียนหยุดเหรอ
รู้ได้ไง
วันจันทร์เรียน
รู้ได้ไง
เอาไม่หยุดหรอกชดเชย
ครูหนูบอก
ก็เชยวันที่นายหลวงใช่ไหม
วันที่ในหลวงที่มาชนเนี่ย
แต่ครูเขายังพูดอยู่เลยว่าวันจันทร์ใส่ชุดสีสีชมพูมาปกตินะคะส่วนวันอังคารนี่ใส่ชุดสีเหลืองมา
ชุดสีเหลืองมาวันจันทร์
แสดงว่าโรงเรียนมันไม่หยุด
แต่พรุ่งนี้หยุด
หน่อไม้
มันต้องไม่กินโชว์กล้องหน่อยอ่ะ กล้องถ่ายอยู่นะ
ดูตาตักหมูชิ้นโชว์กล้อง
ไม่เอานะ น่าจะหมูสับ หมูหายไปหมด
ทำอะไรต้าน่าเกลียด
ถ้าทำดีๆกล้องถ่ายอยู่อายเขาอะ
ไปกินน้ำแข็ง
เอาไงใส่น้ำมันงาไปเยอะเผ็ด เผ็ดใช่ไหมจ๊ะอยากกินอย่างนั้นได้ไหมอยากทำอย่างนั้นได้ไหม หมดแล้วนะคะอืม
กินน้ำโชว์
บ๊ายบาย ถ้าบ๊ายบายก่อน